คุณได้เนวเลยเหรอผมเปิดตามผมจะได้ปะ เพื่อผมเปิดตามผมจะได้ปะ คิดไวทำไวครับเขาเรียกว่าคิดไวทำไวเดี๋ยวคุณดู คุณดู คุณดู
姿は変わっても
คุณดู คุณดู
クインシーの誇りは決して変わらない。
คุณดู ผมเห็นหมดแล้วผมรู้หมดแล้วว่ามันจะได้เห็นปะ โอ้ โคตรเบื่อเลยเบื่อว่ะดวงมันดีเกินอ่ะ โคตรเบื่อเลยคุณ โอ้ยหนุ่ม ผมเซ็งกับดวงตัวเองชิบหายเลยตอนนี้ ดวงคนมันดีอ่ะมันก็อย่างเงี้ยแหละ
み、みんな覚えやすくていい名前だって言ってくれますよ。
โอ้ โอ้ยโอ้โห น่าเบื่อว่ะบิ๊กโอ้โหทำไมทำแบบเนี้ย
敵の。
โอ้โหทำไมทำแบบเนี้ย ทำไมดวงมันดีแบบเนี้ยโอ้โหเศร้า น้ำตาเล็ดเลย โอ้โห ผมเศร้าอ่ะคนดูผมดวงดีเกินอ่ะ โอ้โหก็เศร้าเลย โอ้โห เศร้าใจเลย เป็นไง <laughs> อะไรวะเนี่ย มาผมเปิดตัวหนึ่งร้อยใบแล้วกันนะครับ ดวงซวยแน่เลย เปิดตั๋วปกติดวงไม่เคยดีเลย อย่าสคริปต์ก็พออะ ลุงเลยเหรอลุงแบบนี้แม่งอันตรายวะ
戦争なんて始めた瞬間からどっちも悪だよ。
เคียวละคู่อีกแล้วเหรอ ตัวที่ร้านละ ตัวเดียวหรือเปล่ามาดูกัน
俺はご対じゅうさん対いちついてるよ。
อ่าอีคาคุ คุณว่าจบเลยปะ จบเลย ดวงสวย พอใจยัง พอใจยังคนดูหนึ่งร้อยใบ อ่าน่าจะพอใจกันแล้วนะ